สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจในช่องแม่น้องพอใจมาดามสวีเดนค่ะ หลังจากที่แม่น้องไม่ได้ลงคลิปที่ทำ เรื่องเล่าหรือว่าพูดแบบนี้นานนะคะ เพราะว่าแม่น้องก็คือแบบว่ายุ่งแล้วก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพเวลาพูดแล้วมันก็จะเหนื่อยจะหอบอะค่ะ หลังจากที่แม่น้องติดโควิดเมื่อ2ปีที่แล้วนะคะ แม่น้องรู้สึกว่าระบบการหายใจเกี่ยวกับปอดเกี่ยวกับอะไรตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาพูดมันก็จะเหนื่อยจะหอบนะคะ ถ้าคนที่ติดตามและรับชมคลิปของแม่น้องเป็นประจำนะคะ ก็จะรู้ว่าเวลาแม่น้องพูดอะ แม่น้องก็จะต้องหยุดพูดแล้วก็หายใจไปพักนึงค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเหมือนกันนะคะ คือน่าเสียดายมากเลยค่ะ คลิปตอนกลับไทยป๊าป๊าก็ดึงคลิปนะคะ ไปเก็บไว้ใน memory อีกตัวหนึ่ง แล้วทีนี้พอแม่น้องจะโหลดมาเข้าเครื่อง เพื่อที่จะมาทำการตัดต่อคลิปนะคะ บางคลิปก็โหลดได้ บางคลิปก็โหลดไม่ได้ค่ะ น่าเสียดายมากเลย แต่ถ้าจะตัดต่อคลิปจริงๆ แม่น้องต้องไปทำที่คอม แต่แม่น้องไม่อยากเสียเวลาตรงนั้นไงคะ แม่น้องก็เลยทำได้เท่าที่คลิปเรามีในโทรศัพท์นะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ก็เป็นตอนหลังจากที่แม่น้องกลับไปที่บ้านที่ชัยภูมิแล้วนะคะ เราก็กลับมาทำธุระที่กรุงเทพ1คืน แล้วก็กลับมาพักผ่อนต่อที่พัทยาอีก3วันนะคะ 3หรือ4วันแม่น้องก็จำไม่ได้ค่ะ ก่อนที่เราจะ บินกลับมาที่ประเทศสวีเดนค่ะ กลับไทยครั้งนี้นะคะ แบบว่าไปทำธุระค่ะ แล้วก็เหนื่อยมากๆเลย มีเวลาได้เที่ยวพักผ่อนแบบ เหมือนวิ่งผ่านค่ะทุกคนจริงๆเราไม่ได้อยากมาพักผ่อนที่พัทยานะคะ เราอยากพาครอบครัวไปพักผ่อนที่อื่นบ้าง เพราะว่าพัทยาเราก็เห็นบ่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ด้วยความที่ว่าเรามีเวลาน้อย ดังนั้นเราก็เลยใช้ช่วงเวลาที่เรามีอยู่ให้มันคุ้มค่านะคะ นี่ก็คือเป็น คอนโดที่ครอบครัวแม่น้องเรามาพักกันก่อนที่เราจะบินนะคะ ก็เป็นคอนโดที่อยู่ที่จอมเทียนค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลย แล้วก็เงียบสงบนะคะ พอเราเอากระเป๋าหรืออะไรเข้าเช็คอินเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาถึงตอนกลางคืนนะคะ ขับรถมาแล้วทีนี้แบบว่าระยะทางคือป๊าป๊าเขาจับ GPS ไงคะ มันก็พาไปเส้นทางแบบว่าเหมือนเส้นทางลัดเส้นทางเลี่ยง ไอ้ จราจรติดขัดอะค่ะ ดังนั้นเราก็เลยกลับมาถึงดึกค่ะ พอมาถึงนะคะ เราก็รีบเข้าห้องเก็บกระเป๋าแล้วก็พากันเดินไปที่ตลาด night market นะคะ ซึ่งตลาด night market นี่คือแบบว่า แม่น้องกับน้องพอใจค่ะ เราอยากกินหมูหวาน แม่น้องอยากกินส้มตำอยากกินน้ำผลไม้ปั่น แล้วมันมีครบทุกอย่างเลยค่ะทุกคน แล้วก็ร้านส้มตำที่ตลาดไนท์มาร์เก็ตที่จอมเทียนนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน ตำกล้วยเขานะคะหุยแม่น้องแบบซื้อมาครั้งหนึ่งแม่น้องกินได้3ครั้งค่ะ ติดใจมากๆเลย ยังพูดกับป๊าป๊านะคะว่าป๊าป๊าฉันจะแอบเอาขึ้นเครื่องได้ไหม <laughs> ฉันจะเอาไปกินที่สวีเดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะป๊าป๊าเขาก็ขำนะคะว่ามาม่าไม่ได้ เพราะว่าเราต้องพาน้องพอใจไปเจอพ่อที่กรุงเทพอีกก่อนเราจะ ขึ้นเครื่องอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะเสียอะไรเงี้ยนะคะป๊าป๊าก็บอกแม่น้อง แม่น้องก็แค่แซวเล่นเฉยๆค่ะแม่น้องก็ได้แค่มะขามหวานนะคะ ซื้อมะขามหวาน มาปอกเปลือกออกแล้วก็ได้มากินแค่นิดหน่อยเองค่ะ กับข้าวเหนียวนะคะข้าวใหม่ กลับไทยรอบนี้ได้กินข้าวใหม่ค่ะ ทุกคนดีใจมากเลย ไม่ใช่ข้าวตัวเองนะคะ เป็นข้าวญาติค่ะ พี่สาวเอาให้พอดีไปเยี่ยมป้า แล้วทีนี้เขาเกี่ยวข้าวแล้วเขาก็เลยได้สีเขาก็เลยเอาให้กินค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะข้าวใหม่นะคะ หอม แล้วก็กินกับไอ้มะขามหวานค่ะอู้อย่างแซ่บเลยค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศด้านบนของคอนโดนะคะ ก็คือแบบว่า เราก็พากันส่องดูค่ะ ก็บอกว่าป๊าป๊าป๊าเนี่ยบ้านไอ้มาม่าเล็กก็คือแม่ฮักนะคะ แม่ที่แม่น้องนับถือค่ะ คือแม่น้องก็รู้จักกับแม่นานแล้วนะคะ น่าจะประมาณ5-6 ปีแล้วก็นับถือกันค่ะ แม่ก็มีบ้านอยู่ที่พัทยานะคะ นี่ก็คือบรรยากาศล็อบบี้ข้างล่างของ ไอ้คอนโดแห่งนี้ค่ะ คอนโดนี้สวยมากๆเลยค่ะ แต่ว่า มันห้องเล็กนะคะ จริงๆเราจอง book ได้ห้องใหญ่ แต่ด้วยความที่ว่าเรามาถึงช้าเราก็เลยได้ห้องเล็ก เขาก็เลยเปลี่ยนห้องให้ เพราะว่าคนที่จะเอากุญแจมาให้เขากลับไปก่อนค่ะ เขามีธุระ ดังนั้นเขาก็เลยถามแม่น้องนะคะว่าเปลี่ยนเป็นห้องเล็กได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยไม่มีปัญหา เพราะว่าเราก็อยู่แค่3วันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือหลังจากที่เราเข้าพักเสร็จเรียบร้อยตอนเช้าเราก็ พากันออก มา เราจะไปทำธุระที่จะไปเจอเพื่อนอีกนะคะ ที่ไอ ห้างเซ็นทรัลนะคะ ที่พัทยานะคะ แล้วก็มาแวะไอ ป๊าป๊าอยากกินไอ้น้ำโค้กแล้วแม่น้องก็อยากกินเนื้อแดดเดียวย่างค่ะทุกคน ก็พอดีเจอนะคะ เราก็เลยนั่งกินอยู่ที่ชายหาดค่ะ ก็นั่ง ดูทะเลอะไรเงี้ย ดูแสงแดดนะคะ หลังจากที่เราทำธุระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเราก็พากันมาดินเนอร์กันค่ะ มากินข้าวเย็นกันที่ไอ ร้านอาหารไอ Tree Mermaid นะคะ ก็คือ วิวบรรยากาศเขาสวยมากๆเลยค่ะ ซึ่งไอ้ร้านอาหารตรงนี้มันก็อยู่ใกล้โรงแรมอีกโรงแรมหนึ่งที่แม่น้องกับครอบครัวเราไปพักกันนะคะ ที่พาพ่อมาเที่ยวกับหลานนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวแม่น้องจะทำคลิปที่โรงแรมนั้นให้ดูค่ะ ชื่อโรงแรมไอ้ เดี๋ยว <laughs> แม่น้องก็จำไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวไงแม่น้องมาทำคลิปหน้าให้ดูนะคะ วิวและบรรยากาศตรงนี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ก็คือ ด้วยความที่ว่าครอบครัวแม่น้องเราเดินไปเลย เราไม่ได้บุ๊กนะคะ ถ้าเราบุ๊กเราก็จะได้นั่งตรงตะกร้าเนี่ยค่ะ เราจะเลือกตรงวิวตรงไหนก็ได้ที่เราคิดว่าวิวมันสวยนะคะ แต่ว่าเวลาสั่งอาหารขึ้นไปก็ต้องสตาร์ทที่ 2,000 หรือ 3,000 บาทขึ้นไปเนี่ยค่ะ แม่น้องก็จำไม่ได้นะคะ ขอโทษด้วยนะคะ ถ้าแม่น้องพูดอะไรผิดพลาดไป คือถ้าเกิดเรานั่งตรงกระเช้านะคะ ตรงกระเช้ารังนกอะค่ะ แต่พอดีว่ารอบเนี้ยโชคดีมากๆเลย พอดีว่าตรงกระเช้าอะค่ะ มันมีว่างอยู่ แล้วจริงๆพนักงานก็พาเราไปอีกมุมนึงนะคะ แต่มุมนั้นเราจะมองไม่เห็นพระอาทิตย์ตก แล้วทีนี้แม่น้องก็เลยถามว่า เราขอเดินดูอีกได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ แล้วพอดีว่าก็มีน้องพนักงานอีกคนนึงนะคะ ก็เดินมาบอกน้องพนักงานในร้านที่พา แม่น้องกับครอบครัวไปดูอีกกระเช้าหนึ่งอะค่ะว่ามีกระเช้าอีกกระเช้าหนึ่งอยู่นะ ก็คือว่า วิวตรงนี้สวยมากเลย เห็นวิว พระอาทิตย์ตก แต่ว่าโต๊ะอาหารมันแคบเหมาะสำหรับ3คน4คนได้อะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยบอกว่าอ๋อไม่มีปัญหา เพราะว่าเรามากันแค่3คนเองอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยได้มานั่งตรงนี้นะคะ เป็นจุดที่แบบโรแมนติกมากๆเลยค่ะ <laughs> ได้ชมวิวพระอาทิตย์ตกอะไรเงี้ย ก็คือมันรู้สึกได้นะ เราได้ชาร์จแบตเต็มที่ แล้วก็อาหารที่นี่นะคะ ก็ถือว่าโอเคค่ะทุกคน แม่น้องก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่ามันจะขึ้นอยู่กับแล้วแต่เมนูหรือเปล่า แต่ถามแม่น้องกับป๊าป๊าว่า มันโอเคไหม รสชาติมันก็โอเคค่ะ แล้วก็ถ้าเราไม่ได้คิดอะไรมากก็คือแบบว่าหนึ่งละเราได้มาซื้อได้มาดื่มด่ำกับการชมวิว แล้วก็บรรยากาศยามค่ำคืน เห็นแสงไฟสีเสียง ได้นั่งฟังเพลงนะคะ ได้ชมวิวพระอาทิตย์ตกดินแบบ นั่งชิลๆไม่ต้องคิดอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในวันที่เราพักผ่อนนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆ FC ท่านใดนะคะ ที่กลับไทยแล้วอยากจะไปเที่ยวพัทยา ตรงจุดชมวิวตรงนี้นะคะ เป็นจุดที่สวยมากๆเลยนะคะ ชื่อว่าร้าน Tree Mermaid นะคะ อยู่แถวเขาพระตำหนักค่ะทุกคน สวยมากๆเลย ลองเซิร์ชเข้าไปดูได้ค่ะ แม่น้องนึกขำมากๆเลยค่ะ หลังจากที่เรากินข้าวตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็คือแม่น้องอ่ะกินข้าว2รอบนะคะ ไม่ใช่2รอบสิรอบแรกกินตำกล้วยกับขนมจีนที่ไอคอนโดก่อน พอหลังจากนั้นเราก็ไปกินข้าวกับเพื่อนนะคะ ที่ห้างสรรพสินค้าไอเซ็นทรัลนะคะ ที่พัทยา แล้วเราก็มากินข้าวตรงนี้อีกค่ะทุกคน แล้วชุดที่แม่น้องใส่มันเป็นเหมือนชุดคลุมค่ะทุกคน <laughs> มันเป็นเหมือนชุดคลุมนึกตลกมากเลยค่ะ เราก็กินอิ่มแล้ว ก็คือว่าป๊าป๊ารู้สึกว่าวันนั้นป๊าป๊าเพลียมากๆเลยค่ะ ถ่ายรูปหน้าตานี่อิดโรยตลอด เพราะว่าเป็นพลขับตลอดนะคะ ขับรถตลอดอะไรอย่างเงี้ย แล้ววันนั้นเหนื่อยแล้วก็เพลียมากๆเลยนะคะป๊าป๊าก็เลยว่ามาม่าฉันอยากไปนวดแล้วก็พาเธอกับพอใจไปนวดผ่อนคลายด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตอนที่เรามาเราได้ไปนวดแค่2ครั้งเองค่ะ แล้ววันนี้ก็แบบเรารู้สึกอยากนวดมากๆ เราก็เลยพากันไปนวด แล้วมันเป็นช่วงจังหวะที่แม่น้องกินข้าวอิ่มใหม่ๆ <laughs> กินข้าวอิ่มใหม่ๆ พอเข้าไปในร้านนะคะ พี่พนักงานเขาก็เลยถามนะคะว่าไอ้คุณแม่ไอ้มีน้องเหรอคะ เราจะได้นวดให้เบาๆ แม่น้องและน้องพอใจนะคะ แล้วก็ขำกากเลยค่ะ <laughs> ป๊าป๊าก็เลยถามนะคะว่าพวกเธอหัวเราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่น้องก็เลยบอกป๊าป๊านะคะว่าแบบเนี่ยพี่พนักงานก็ถามว่าฉันมีลูกเหรอเขาจะได้นวดให้ฉันเบาๆป๊าป๊าก็เลยบอกว่าไม่ไม่เมียฉันไม่ได้มีลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ไอ้ลูกค้าที่เข้าไปนวดในร้านนะคะเขาก็ยิ้มเขาก็หัวเราะค่ะ คือเขาก็ยิ้มหัวเราะแบบเบาๆนะคะ ก็ตามมารยาทอะค่ะ <laughs> แม่น้องแบบนึกขำมากเลยค่ะ แบบลักษณะเหมือนคนท้องมากๆเลยค่ะทุกคน ก็คือไม่แปลกใจเลยค่ะ ที่แบบว่าที่พี่พนักงานนวดนะคะเขาถามว่ามีน้องเหรอคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่น้องก็มานั่งนึกจินตนาการตัวเองนะคะ ถ้าเป็นแม่น้องแม่น้องคงจะถามว่าใกล้คลอดแล้วเหรอคะคุณแม่ <laughs> เพราะว่าท้องใหญ่มากเลยค่ะทุกคน ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่น้องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ